สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม ไลน์เกมเศรษฐีนะครับก็ตอนนี้เกมเศรษฐีมีอัปเดต กิจกรรมใหม่แล้วนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจี้เครื่องรางนั่นเองตอนนี้มีจี้เครื่องรางมาใหม่นะครับเป็น จี้เครื่องรางลูกแก้ววิเศษสี่มิตินะครับมีทั้งคลาส S แล้วก็ S บวกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ อ่าลูกลูกแก้วจี้เครื่องรางนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะครับ ผมว่าน่าจะเลย ผมว่าน่าจะเป็นอันนั้นแน่เลยครับ นี่ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ก็ ดูคลาส S กันก่อนเลยนะครับก็ชื่อว่าลูกปัดแก้วนะครับมิติที่สี่นะครับ ความสามารถก็คือเมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับได้เงิน Marble เท่ากับเลขที่ทอย ครั้งแรกนะครับเงินเดือน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เราไปดู S บวกกันบ้างครับ อ่านี่นะครับลูกปัดแก้วมิติที่สี่นะครับ S บวกเมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับได้รับ ก็คือได้เงิน Marble นะครับเท่ากับเลขที่ทอยครั้งแรกนะครับเงินเดือน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือจะได้เยอะกว่า คลาส S นั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจ จี้เครื่องรางอันนี้ก็ลองไปสุ่มกันหรือว่าลองโดยการ ก็คือก็คือใช้วิธีการรวมจี้เครื่องรางนะครับการที่จะรวมจี้เครื่องรางผมว่าการที่ จะอัพเป็นคลาส S บวกได้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องใช้ จี้เครื่องรางแสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับ ก็ลองไปดู ลองสุ่มก็แล้วกันนะสำหรับจี้เครื่องรางอันนี้นะครับ อ่าลองไปดูกิจกรรมอย่างอื่นบ้างครับ นี่เลยนะครับ ลูกแก้ววิเศษสี่มิตินะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของกิจกรรมอีเวนต์นะครับ ช่วงเวลาสุขสันต์นะครับลุ้นรับโชคนี่เลยนะครับ แล้วก็อีเวนต์เล่นแล้วรวยนะครับ ไปกับจี้เครื่องรางนะครับ ก็เล่นรอบที่หนึ่งได้ห้าพันทอง รอบที่สาม สองหมื่น ทอง แล้วก็รอบที่ห้าตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางคลาส A ถึง S นะครับ พิเศษสำหรับวันอาทิตย์นี่เลยนะครับ นี่ ก็ตามที่อีเวนต์บอกไว้นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจ จี้เครื่องราง ลูกแก้ววิเศษสี่มิติก็ลองไปสุ่มกันมาได้นะครับ เผื่อดวงดีอาจจะได้นะครับ ก็วันนี้รายเกมเศรษฐีก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ